ดอกไม้สวยๆ งามๆ มักจะอยู่ไกลตอนนี้ไม่ไกลแล้วนะอากาศเย็นๆ
แต่ อาก
อย่างนี้เพื่อนๆ สามารถขับรถไปถ่ายกันได้เลยวันนี้เราก็อยู่ที่ทานตะวันบางสะพังทั่วระแหงครั้งที่
วัน ทั่ว
6 งานนี้จัดวันที่
งาน
29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2568 สามารถเข้างานได้ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นเลยนะ เดี๋ยวเมฆจะมานำทางให้นะ เริ่มต้นด้วยเราอยู่หน้า CP Lam ใครมาจากอำเภอเมืองปทุมธานีก็กลับรถตรงไฟแดงได้เลยเลย
ใคร เลย
CP Lam ไปนิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยไปได้เลยนะจากนั้นเราก็ตรงไปเรื่อยๆเลย
จาก
พอเจอธงสีขาวก็ถึงแล้วเราก็เลี้ยวเข้าไปได้เลย
เรา
มีเจ้าหน้าที่โบกรถอยู่เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะลานจอดรถเยอะมาก
แล้ว
เขาแบ่งเป็นโซนมอไซค์กับรถยนต์ได้ดีมากเลยนะ และตอนนี้เราก็ถึงหน้างานแล้ว เราจะบอกว่าเขาจัดงานได้น่าเดินมาก ร้านค้าร้านขายก็เยอะมากเลย จะบอกว่าอากาศไม่ร้อนเลยแก เดินได้ชิลๆทั้งวัน ใครมาถึงก็สามารถอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าได้นะ อย่างแรกที่เมฆจะไปก็คือป้อนอาหารสัตว์ถ้วยละ 20 บาท อย่างแรกคือไก่ เราก็หยอดอาหารไปที่ช่องให้อาหารได้เลย แล้วไก่เขาก็จะจิกบนฟางเอง น่ารักน่าเอ็นดูมากทุกคน ต่อมาคือน้องเต่า ทางร้านจะทำอาหารเปียกเป็นเม็ดๆ เราก็เทใส่ถาด เดี๋ยวน้องเต่าเขาก็เดินมากิน ต่อมาคือน้องแกะ ทางร้านเขามีขวดนมไว้ให้ แล้วน้องแกะก็รู้งานมาก ปีนขึ้นมาดูดจุ๊บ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 เลย ต่อมาเป็นขวัญใจของเด็กๆ นั่นก็คือน้องกระต่ายนั่นเอง เราสามารถไปให้แครอทข้างในได้นะ น้องกระต่ายน่ารักมาก วิ่งตามกันไม่หยุด น่ารักตะมุตะมิมาก แต่ใครมาก็ต้องทำตามกฎด้วยนะ ถึงเวลาไฮไลท์ของงานแล้ว นั่นก็คือสวนทานตะวันนั่นเอง เพื่อนๆสามารถเดินถ่ายรูปได้ตามใจได้เลยนะ เห็นแบบนี้ก็กว้างอยู่นะ ดอกทานตะวันอาจจะบานยังไม่มาก แต่ยังมีมุมที่บานเยอะ ถ่ายรูปได้สวยเลย แล้วก็มีดอกไม้อื่นๆอีกมากมายที่เราได้ถ่ายรูป แนะนำอย่าลืมเตรียมร่มกับหมวกไปด้วยนะ แดดค่อนข้างจ้า พอเดินเสร็จแล้วเราก็มาดูหาของกินกันเลยดีกว่า ที่นี่ของขายค่อนข้างเยอะมาก ของกินก็สไตล์พื้นบ้าน แต่บอกเลยว่าอร่อยมากเลยนะทุกคน ราคาก็ไม่แรงด้วยที่นั่งกินก็มีเยอะ ใครที่อยากจะมาก็มาได้นะ อยู่แค่จังหวัดปทุมธานีนี่เอง